สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Che Chef ก็จะพามาดู ต้นพลูฉีกใบด่างนะคะ ก็เรียกอย่างหนึ่งว่าต้นอิพิด่าง ต้นนี้พอโตไปแล้วสักประมาณ น่าจะ 5-6 เดือนใบเขาจะเริ่มฉีก แต่ตอนนี้ที่เราได้มายังไม่ฉีกเลย ด่างก็จะเป็นด่างขาวแต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะ ก็ ประมาณจะเป็นประมาณแบบนี้ ก็ลองลุ้นกันว่า ถ้าโตไปอีกสักระยะหนึ่งเขาจะฉีกใบไหม แต่ใบก็มีตำหนิบ้างนะคะเนี่ยมันจะเป็นรู ต้นนี้ก็จะเป็นพลูฉีกใบมันก็จะใหญ่หน่อยนะคะถ้าโตไป ต้นนี้ซื้อมาจากใน Shopee ราคา 749 บาท รวมค่าส่งไปแล้วก็ 816 บาทค่ะ ก็ส่งมาในสภาพใช้ได้อยู่เขาห่อมาดีอยู่ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปลี่ยนกระถาง เราก็จะมีเสาใยมะพร้าวปักให้เขาเลื้อย เราก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะได้ใบด่างขาวแบบเนี้ย อีกไหม เนี่ยใบใหม่ที่กำลังจะเกิดมาเนี่ย ใบเนี้ย อันนี้ก็เพิ่งต้นแรกของที่ช่อง Che Chef ซื้อมา ก็จะต้องมาดูกันว่า จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวตอนที่เราปลูกใหม่เดี๋ยวจะพาดูแล้วกันเนาะว่าการปลูกแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นดิน เขาบอกว่าใช้ดินผสมกับ ขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอก็คือ ไอ้13 13 13อะค่ะ เนี่ยเม็ดเหลืองๆทั่วไปที่เราใส่กันนั่นแหละ เนี่ย อันนี้ก็ได้เพิ่งได้มาเมื่อวานเองค่ะ ต้องมาลุ้นด่างกันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ที่เราชอบปลูกกัน สวัสดีค่ะ